สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะตัดสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตัดเอาส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดตามรอยตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราจะใช้คัตเตอร์ค่ะ เจาะเข้ามาเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ นะคะ ตัดตามรอยมาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดด้านบนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะให้เรียบๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อขอบด้านบนเท่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดเป็นเส้นตรงลงมานะคะ ซึ่งขวดนะคะก็จะมีร่องอยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดตามร่องลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตัดแบบนี้จนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดรอบขวดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะดันออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการตัดเพื่อให้กลีบเป็นโค้งๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดโค้งๆแบบนี้นะคะ ตัดทีละฝั่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็สลับมาตัดฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดตกแต่งให้มีความสวยงามเหมือนกลีบดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำไปฉีดสเปรย์สีนะคะ นี่นะคะเมื่อพ่นสเปรย์สีเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำเป็นเกสรด้านในนะคะโดยจะใช้เป็นฝาขวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราจะใช้เป็นฝาขวดแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทำการตัดนะคะตัดตามรอยตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็วางในลักษณะนี้นะคะแล้วเราก็ตัดลงมาเลย นี่นะคะเราตัดจนรอบแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็ค่อยๆดันออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะค่อยๆกางออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็คว่ำลงแบบนี้นะคะแล้วกดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เกสรแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการประกอบทั้งสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะคะนี่ค่ะโดยที่เราจะวางเข้ามาเลย แล้วใช้นิ้วกดตรงกลางค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็หยอดกาวร้อนเข้าไปค่ะหยอดด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็กดไว้นะคะให้กาวแห้งค่ะ นี่นะคะเมื่อกาวแห้งแล้วค่ะเราก็จะได้ดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคือเราก็สามารถนำไปตกแต่งในห้องน้ำหรือว่าผนังห้องนอนก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด